ตัวนอนรุด
ไอ้ค่าเลขนี่
เราเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ไม่รู้จะรู้ดีกว่า
นี่ค่าเดิม
ไม่
มันมา
ไม่ได้ล็อกไอ้ ล็อกเกี่ยวนะ
ไม่ได้ล็อก
โอ้
มันเข้าไม่ถึง
อ๋อ
โดดทิ้งรถโดดทิ้งรถ
มันไม่ได้เข้าที่รอยบ้าของมอไอ้แกนมอเตอร์นะ
เปลี่ยนตัวนี้ที่มันจับดีกว่า
นี่ดูของอาจารย์ก็โดด โอ้โหฝีมือนี่ยังเหมือนเดิม โอ้โหผมยางมันไปดีดันไปดีจังเลย นี่โอ้โหแรงกว่าผมมันโดนไม่ข้ามเมื่อกี้ โอ้โห ฝีมือ โอ้อาจารย์ยางดีก็ดี <laughs> โอ้หลุดลุย